สวัสดีครับพี่น้องคนสงขลาที่รักทุกท่านครับผมนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับผมจะมาชี้แจงวันนี้ผมบริหารราชการในตำแหน่งนายกอบจห้าเดือนด้วยพันธกิจที่ผมได้แถลงในสภาหรือพันธกิจที่ผมได้หาเสียงไว้นะครับสามพันธกิจนะครับที่ผมได้ดำเนินการและจะขับเคลื่อนอีกไม่เกินวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับการแก้ปัญหาน้ำท่วมและเตรียมการป้องกันภัยน้ำท่วมเป็นพันธกิจที่สิบเอ็ดเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบนะครับและพันธกิจที่สองก็คือศูนย์เครื่องจักรกลส่วนหน้าของอบจสี่มุมเมืองนะครับอันวันนี้ผมได้เช่าเครื่องจักรสิบแปดรายการนะครับได้ทำการเซ็นสัญญาและก็จะ kick off เอาเครื่องจักรไปทำงานแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับพี่น้องทั้งสิบหกอำเภอเครื่องจักรที่มาชุดนี้ก็คือเครื่องจักรที่ใช้แก้ปัญหาการขุดลอกคลองที่ตื้นเขินหรือแหล่งน้ำที่ตื้นเขินหรือการแก้ปัญหาป้องกันน้ำท่วมทั้งระบบของจังหวัดสงขลานะครับเพราะว่าก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยถ้าเราได้มีเครื่องจักรเข้าไปขุดลอกคลองระบายน้ำขุดลอกคูคลองต่างๆที่อยู่ทั่วทั้งจังหวัดสงขลาแบ่งออกเป็นสี่ชุดหรือสี่โซนทุกอำเภอเนี่ยผมคิดว่านี่คือสิ่งที่พี่น้องทุกอำเภอต้องการและก็ที่พี่น้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ได้ขอเครื่องจักรอบจมาครับวันนี้วันที่สิบห้าเนี่ยพี่น้องจะได้เครื่องจักรที่จะใช้ในการขุดลอกซึ่งคำขอต่างๆ สองถึงสามร้อย ชุด สองถึงสามร้อย คำขอที่มาที่อบจเนี่ยเราได้ดำเนินการไปแล้วกับเครื่องจักรอบจเองที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่ต่อไปนี้หลังจากที่สิบห้าเนี่ยพี่น้องจะใช้เครื่องจักรที่ได้รับการเช่ามาแล้วเนี่ยโซนที่หนึ่งนะครับก็คือโซนจะนะเทพานาทวีและสะบ้าย้อยนะครับเริ่มปฏิบัติงานที่อำเภอนาทวีในวันที่สิบห้าโซนที่สองนะครับคืออำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมคลองหอยโข่งสะเดาเริ่มปฏิบัติงานที่อำเภอหาดใหญ่บริเวณคลองหวะโซนที่สามก็คือคนสิงหนครสทิงพระละโนดและกระแสสินเริ่มปฏิบัติงานที่อำเภอละโนดแบ่งออกเป็นสองจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือบริเวณตำบลท่าบอนแล้วก็จุดที่สองก็บริเวณตำบลบ้านขาวโซนที่สี่ก็คือโซนสงขลาบางกล่ำรัตภูมิควนเนียงนะครับเริ่มปฏิบัติงานที่อำเภอเมืองบริเวณห้าแยกกยหรือห้าแยกน้ำกระจายนะครับอันนี้คือการทำการขุดลอกรอการระบายน้ำที่ห้าแยกน้ำกระจายซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์ที่ท่วมทุกปีนะครับท่วมทุกปีเพราะฉะนั้นปีนี้พี่น้องคอยติดตามว่าหลังจากที่อบจเข้าไปแก้ปัญหาแล้วเนี่ยน้ำจะท่วมอีกไหมท่วมอย่างไรท่วมกี่วันท่วมกี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามตอนต่อไปว่าหลังจากที่อบจเอาเครื่องจักรที่เช่ามาแล้วเข้าไปแก้ปัญหาแล้วจะแก้ปัญหาได้ไหมนะครับพี่น้องก็คอยติดตามดูนะครับสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกพี่น้องให้พี่น้องช่วยเป็นหูเป็นตาและช่วยเกาะติดการทำงานของเครื่องจักรชุดนี้ด้วยเพราะว่าเครื่องจักรชุดนี้มีกฎกติกาที่การทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับไม่มีวันพักนะครับสิ่งที่กำหนดในเงื่อนไขก็คือต้องทำงานให้ได้ตามที่สัญญากำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องจักรนี้จะเป็นเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพนะครับเป็นเครื่องจักรใหม่เพื่อเอามาตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนคนสงขลาทั้งจังหวัดนะครับนี่อยากจะเรียนว่าถึงเวลาแล้วที่นโยบายหรือพันธกิจทั้งสองจะได้ตอบสนองกับพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังนะครับและก็ยั่งยืนด้วยครับ